ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Luxier Channel แล้วก็กลับมาอยู่กับ ฉากเสริมเมื่อกี้พอดีว่าผมตัดไปเพราะว่า มีเหตุขัดข้องนิดหน่อยเนี่ยคุณเห็นไอ้นี่วะ
กดคนละข้างกดคนละข้าง ไม่เห็น
<laughs> คุณเห็น Happy Birthday วะไอ้เค้กที่มันเกิดอะ
ไม่มีอ่ะ
อยู่นู่นอะ ไรวะ กระสุนหมดโคตรเร็วเลย แล้วเราก็ยังอยู่กับในโหมด Impossible ครับ โชว์ความเทพของพวกเรา
โชว์ความกากมากกว่า
คุณปาล์มเขากำลังจะบอกว่า ต้องโหมดมากกว่า Impossible ครับถึงจะเทพ
เหรอ
reload แม่ง ลืมไปใส่คลิปอะ เชียอีกแล้ว ผมเริ่มเบื่อกับไอ้นี่จริงๆแฟนคลับผมเนี่ยมันชอบตามตื้อผมอยู่เรื่อย กระเด็นเลยกู ยิงระเบิดทีนึง อย่าเข้ามาโน้โว้ยปังระเบิด Help me
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยตัวอะไร แป๊บนึงยิงก่อน
เร็วๆจะตายแล้วช่วยหน่อย
ช่วยอยู่เนี่ย คุณปาล์มเขาโชว์โหดครับ เอ้ย
ลิฟต์เพิ่งลงมาเนาะเจริญ
มันลงมาตอนที่เนโคมอฟหมดแล้วเนี่ยครับ รู้สึกตรงนี้มันจะ เอาไว้เปิดทำอะไรเนี่ย โอ้ เยสของดีเพียบ
ของเต็มอ่ะ
กำ
เอาดอกยานั่น
เวลเลต ได้ส่วนประกอบปืนมาด้วยครับ เฟรมเกส อันนี้ต้องไปไหนต่อเนี่ย รู้สึกเขาจะให้ไปทางนี้นะครับ Objective complete
Object complete
เย้จบแล้วจบกันพอกันทีกับความหลอน พอกันที Artifact Discovery ยังไม่จบนะครับ
มีเรื่องใช่ไหม
ไซโค้ง มีเบนช์อยู่ด้วย
ประสงค์มากเลย
ใส่อะไร Add damage to damage reload lower นี่ผมกะจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ไม่ชอบระเบิดเลย ยิง generate คืออะไร ไหนลองประกอบดูดิ <coughs> ชิบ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  เอาทำไหนวะอันนี้ อ๋อ ดีป่าวะ
จะไปรู้หรอ
คือมันยิงระเบิดออกมาทีนึงแล้วมันก็กระเด็นนะครับ ผมว่าผมจะลองใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน
<coughs> โอ้ย
รู้สึกอันนี้เขาจะเพิ่ม แอมโมให้ ประกอบ ยังทำไม่ได้ นี่ผมทำแอมโมไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ของไม่พอ
ทำไม ตอนนี้รวยอะ <laughs> รวยเอารวยกระสุน
กระสุนผมนี่ น้อยโคตร
มี90กล่องอะ
กระสุนผมมีอยู่17กล่อง แต่ยาผมเพียบครับ
ไหนลองดอทใหม่ดิ เฮ้ยได้การ์ดมาใหม่นะบวก2คลิป
เหรอ
กดออกแล้วเข้าใหม่อ่ะ
เออได้ด้วยจริงๆด้วย บวก2คลิปเอาไว้ทำอะไรครับ
ก็ลูกกระสุนเพิ่มขึ้นเลย
อ๋อ เอามาใส่ให้ไอ้นี่ซะเลย เรียบร้อยสวยงาม
ไปทางนู้น กลับขึ้นข้างบนละ
เย่ จบกันสักที หวังว่าคราวนี้ขึ้นไปคงไม่เจอกับภาพหลอนอีกนะครับ
ไม่ได้อาวุธใหม่เลย เอาอีกแล้วเหรอยิงระเบิดเนี่ย
คราวนี้มันแตกต่างจากเดิมนะครับผมจะยิงให้ดูไหมเอาไหมครับ
ไม่ต้องอ่ะ เกรงใจ
กำ เนี่ยครับ ปัง ระเบิดกิ้ง โอเคครับ
ทางไหนเนี่ย
เอา
เพื่อนเก่ามาเยี่ยมอ่ะ
อยู่ไหนวะครับ
ข้างบนมั้ง เจอแล้ว
สอย เออ
เขาเปลี่ยนชุดครับ
ครับ ตามบาย
อัปเกรด ต้องอัปเกรดเรือแล้วตอนเนี้ย
อ่าฮะ ผมยังอัปเกรดอะไรไม่ได้
ของเกลี้ยงเลย ของเกลี้ยงแล้ว
อัปเกรด
ไม่เจอของ เจอการ์ด2เลทไฟ
Stasis นี่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลย
ผมใช้บ่อยเรื่องอัพ ไปยัง
แป๊บนึงเพิ่ม Energy Status ก่อน เปลี่ยนชุดด้วย เพื่อความสวยงาม Special Force สุด
ไม่มีด้วยเหรอ
อ๋อ เป็นชุดเริ่มแรกของผมอะครับ ศพในคำว่าแม่งติด หาชิไป แม่งมีการบังด้วย ชิง
มีเท
ก็ชุดแรกผมอะครับ
อ้าวแล้วชุดแรกแล้วขึ้นมาข้างบนแล้วไม่เป็นไรอ่ะอุณหภูมิอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ เพราะผมเทพครับ
ไป
รู้สึกจะไปทางนี้
เออลืมเอาการ์ดเก็บช่างมันเถอะค่อยเก็บ
เอ้ย Scavenger Bot กลับมาแล้ว
โอ้นั่นรอ14 วิ
Rate of Fire ชื่อ ลูก Scavenger Bot ลูกรัก Rate of Fire ใส่เข้าไป มีคลิปอะไรผมยัดหมด เย่ กระสุนยิงน้อยๆอยู่ กระสุนเหลืออยู่10กับ10ชุด
เหลือหนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าอัน ห้าแพ็คอ่ะ
กำไม่ค่อยต่างจากผมเท่าไหร่ ป่ะ
โอ้ scavenger bot ดันมาตอนนี้เจริญ
ไปก่อนก็ได้
รอ รอรอแป๊บรอแป๊บ แค่กดรับ
ครับ
scavenger bot
ครับตามสบายครับ ฉันกำลัง ขอลองอ้อนวอนเธออย่าไปถึง คุกเข่ากอดขาเธอไว้ Investigate
อยู่ไหนเนี่ย
personal อยู่บนบันไดแล้วครับ
คงไม่จ้าเอ๋อะไรนะ
ไม่มั้ง EA คงปล่อยเราแล้วครับ ยิงแล้วครับไม่ต้องห่วง
ลูกกระสุนมีมากขึ้นมาหน่อยซื้อหน่อย ดูดู
Who else would it be
ติดอุปกรณ์ ใหม่เต็มเลยเนี่ยสีเหลืองสีฟ้าเนี่ย
อะ
You've been in this elevator for 5 minutes.
งง
Now, are we gonna check this place out or not?
นี่มันอะไรเนี่ย เสียงที่อะไรเนี่ย
No. Let's go. Sure. I guess some things are better left buried, right, Kyle?
คืออะไรวะเนี่ยมันเสียงอะไรอะคุณได้ยินนะ
เออ ได้ยินได้ยิน
เหมือนเป็นประโยคที่ไอแซคเคยพูดไว้กับคาร์เวอร์
เออ
ตอน chap 2มั้ง บายบาย
เฮ้ยขึ้นมาถูกป่ะเนี่ย
น่าจะถูก
น่าจะถูกนะมีรอยยิงไปแล้ว
เออ
ถูกแล้ว ไป เล่นเจ็บนี้ให้จบแล้วไปเลิกเถอะ
เออ พอกันที
เฮ้ยเร็วๆดิ
เดินอยู่เนี่ย
อย่าปัดทิ้งเลย
เดี๋ยวผมยิงระเบิดใส่คุณซะหรอก
เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้ยิง
คือมึงทำแต้มอะไรสักอย่างอยู่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้ยิงแล้ว
รู้สึกว่าเชฟนี้จะหลอนกว่าเชฟอื่นนะ
ครับ
คุณเห็นผู้หญิงแต่ผมไม่เห็นอ่ะงงอยู่นะ
สิ เดี๋ยวคุณมาดูคลิปผมครับ เป็นการโปรโมทคลิปในตัวด้วยเออ intro ใหม่ผมเป็นไงมั่ง
เฉยๆอ่ะ
อ่าฮะ intro new intro หรือว่า newbie intro ครับ
ทั้งคู่เลย ถ้าไปเปรียบเทียบกับชาวบ้านนะเฉยๆอ่ะ
ครับผมก็ไม่รู้ทำเอ้ย
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ เออ
ชักปืนรอเลย
คุณจะ co-op Resident Evil 6กับผมวะ
ก็ได้ตามสบายเพราะจะซื้ออยู่แล้วของแท้
คุณจะซื้อที่ไหนอะผมกะจะซื้อกับร้านที่ร้านเดิมอะ
เซสเหรอ
ไม่ใช่อะร้านใน
ร้านใน Steam เหรอเออก็จะซื้อกับเจ้าเดิมอ่ะ
สตรี อ่ะ 950 บาท
เออโอเคอ้าวราคามาแล้วเหรอ
อ่ะฮะ
พี่เขาตอนนั้นถามพี่เขาบอกยังไม่รู้ราคา
ราคามาแล้วครับในกลุ่มเขาเขียนราคาไว้ให้แล้ว
แล้วกลุ่มอะไรอ่ะ
กลุ่ม EES กลุ่ม
โอเคเดี๋ยวจองได้ยังอ่ะหรือยัง
จองได้แล้วครับจองได้แล้วเดี๋ยวผมกะว่า
โอเคเดี๋ยว
วันพรุ่งนี้ผมกะจะ
วันสอบเสร็จค่อยจอง
เออสอบเสร็จกะจะไปจอง เห็นอนุภาพยัง
เห็นอนุภาพแต่ช้า มันพวกมันวิ่งเร็วไงยิงไม่โดนหรอก
รู้สึกมันจะคือตัว Stalker ใช่ไหมเนี่ย
ไปทางไหนอ่ะ
ผมจะเกลียด
โอ้
เกลียด
เลือดผมเหลืองเร็วมากเลย
เลือดผมก็เหลืองแล้ว ผมละเกลียดเกลียด
โอ้สองสามตัว
เอ้ย สรุป Stalker ภาคนี้ก็มี กูอุตส่าห์คิดอยู่แล้วว่ามันจะไม่มีแม่งก็มีจนได้กูละเกลียดเกลียด
ถูกปะเนี่ยถูกละ
ภาคนี้การ
ใช้มือให้เป็นประโยชน์
มือซ้ายเหรอครับ
มือขวาครับ
มือซ้ายแล้วก็หักมุม90องศาแล้วก็เขย่าไปเขย่ามา ใจนี่ครับ เดินถือเนื้อคู่ ตรงนี้มีอะไรเปล่า
เคยเห็นเนื้อปักกลางอากาศเปล่า
ไม่เคยครับ
เดินมาดิ
ผมเก็บ artifact อยู่ครับ
น่ะมองข้างบนดิไอ้ตรงเหล็กอะ ตรงตะแกรงมองดิ
เห็นแล้วครับ
โหตรงนี้มืดป่ะ
เจอ Tek Rock โดของ
Therefore, the military arm of this final quarantine campaign will divide into three tiers of soldiers on sweep and cleanse duty. The first crew disables all vehicles.
กรรมคุณมีอยู่คุณก็ใช้ดีครับ
โหผมทำอยู่คนเดียวคุณไม่เคยทำอ่ะ
ผมทำไว้อันแรกผมก็ทำอันที่สองผมก็ทำครับผมจำได้ผมทำจนของผมหมดเลย
เฮ้ยไม่มีที่เก็บแล้วอ่ะ
กรรมผมเก็บให้ครับ
เก็บดิ เก็บไม่ได้อ่ะ
รู้สึกจะเป็น repeater เอาไว้ทำอะไรวะ พรุ่งนี้ใครสิทธิ์สามออกครับ
อืมรู้แล้ว
Containment has become a necessity.
เลิกเรียนแล้วค่อยไปรับ
แน่นอนครับผมมีเรียนพิเศษอยู่ที่นั่นด้วย
ยังไงผมต้องผ่านอยู่แล้ว
ผมว่าไม่เห็นเป็น อ้ายโอเค
ตรงนี้เชื่อว่าต้องมีอะไรอย่างแน่นอน ไม่ทันขาดคำ
นั่น นั่นไง กูละเกียดเกียด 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 กูละเกียดเกียด
ไหน
กูละเกียดเกียด มึงจะมามึงก็มาดิครับอย่าซ่อน แรปเตอร์
ผมเล่นแนวซ่อนบ่อยเพราะปกติเล่น sniper ในเกมอื่น
จะตายแล้วตายแล้วครับเนี่ย
โจ partner คะ has dead has died ดิเออถูกละ
โดนแม่ง
อย่าเดินห่างกันดิวะ
ต่อย อยู่ไหนวะเนี่ย
ใช้มือให้เป็นประโยชน์ไง
ใช้อยู่เนี่ยครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Nature Gift มีอยู่จริง
โอ้ยแล้วลูกกระสุนเยอะลดไปเยอะเลย
เอ้ย รู้สึกจะไปทางนั้น
โอ้แฮกอีกแล้ว
หวังว่าตรงนี้คงไม่มีตัวอะไรโผล่มาครับฟังเสียงดีๆครับ ผมแล้วว่าหวาดกลัวจริง
ไม่มีอ่ะ โอ้รอด
เออเรียบร้อย System Unlock เรียบร้อย เมื่อไหร่จะจบแชปนี้นะครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
กระสุน
Whoa. Hey guys. Whatever they were experimenting on here, looks like it got up and took half the warehouse with it.
กระสุน เพียบเลย
Oh no! What about the sensor part?
Three pieces, right? Well, it's a long shot, but I'll take a look around.
โอเคครับ
ผมไม่ต้องกดเก็บลูกกระสุนอ่ะ
ทำไมอะครับอ๋อคุณมีปืนอันนั้นนี่
ดอทมันเก็บให้เลย
ผมก็มีไอ้นั่นแต่ผมมีอันที่เสริมคลิป ให้เพื่อน
เฮ้ยทางนี้มีไปได้ หรือเปล่าไม่ได้
รู้สึกต้องไปทางนั้นทางเดียว
อย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไปอยากรู้นี่ทำไม่ได้ อ๋อยกกระเช้า อ๋อต้องมีคนหนึ่งลงไปอ่ะใครลงไป
ผมอะครับ
เดี๋ยวลงมาเองเอาช่างมันเถอะลงไปลงไป
เอาไงกันแน่ครับเนี่ย หวังว่าคงไม่เจอตัว
ไม่รู้ว่าไม่ชัวร์ไงว่าข้างบนถ้าสมมติแกลงไปแล้วโอ้มาแล้ว หรือเปล่า ไม่มีหรอ กลัวข้างบนมาจะโดนตบไง
ลอดพาส
ถึงยังตรงลิฟต์อะ
ลงไปแล้วครับ แป๊บนึงครับหาทางอยู่ครับเนี่ย
ขอยิง stasis ได้ไหมเนี่ย
เจอลิฟต์แล้วครับ
เข้าไปเข้าไป
เข้าไม่ได้ครับ
Okay, Santos. I think I've got all the parts for the sensor.
Excellent. Do you think you can reconstruct it?
I just need to find it.
อ๋อข้างในมันมีเป็น part ไง
Shouldn't be too difficult.
ฮะ
ข้างในเป็นของเฉยๆ
แล้วต้องทำยังไงครับต่อครับเนี่ย
เฮ้ยอะไรมา
ไหนครับ
ก็เสียงไงตื้อตื้อนี่ไม่ได้ยินเหรอ
รู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ไปต่อได้
แป๊บแป๊บ มันเข้าไม่ได้จริงๆเหรอ
ไม่ได้ครับประตูมันปิดอยู่
เฮ้ยตรงนี้มีของเต็มเลย
ผมเก็บแล้วครับ
ได้ยินเสียงในคอมมอสนะ
หรอ
คิดไปเองมั้ย
อ๋อเมื่อกี้คุณต้องดึงลิฟต์ขึ้นมาครับเพื่อให้ผมเก็บของได้
ไปทางไหนต่อเนี่ยขอถูกแล้ว แค่ขึ้นมาเก็บของเนี่ยเจริญ
คือเก็บของสำหรับทำภารกิจหลักแหละครับเอาไปประกอบในเบนช์ เอ้ย เหนื่อยชิบเป่งเลย part นี้ทำไม part นี้มันไอแมงมุมอีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว
คุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกับแมงมุมอีกแล้วนะครับ สวยเหอะคราวนี้ไม่กลัวมึงเว้ยมีปืนดี
ยิงทุ่นระเบิดดิ
แป๊บ
อู้ แล้วผมก็เลื่อนเหลือตามเคย ช่วยด้วยครับผมกินกล้วยอยู่บนหลังคา
ผมวิ่งอยู่นะครับเอ้ย
stasis คุณมีไว้เพื่ออะไรครับ
เอาไว้ เล่นครับ เมื่อไหร่คุณจะตายครับ นี่คือคำถามที่ต้องการคำตอบ
โอ้จะตายอีกแล้ว เลือดพอไหมเนี่ยโอ้ยังเหลือ3 ขวดพอไหว
พอกล้ำกลืนนะครับ เฮ้ย เชี่ย
ไม่ดูตัวเองเนาะ
คือผมโดนมันขย้ำทีหนึ่งสามทีรวดนะครับ
อ้าวหยิบหนังสือผิดเล่มเจริญ
กลุ่มแก๊สขนาดใหญ่เกิด Scavenger Bot กลับมาแล้วครับ
แล้วมาพูดอะไรตอนนี้
ผมก็ไม่รู้ครับรู้แต่ผมยิงก่อนครับ
พูดอย่างเดียวผมได้ medipack มาหนึ่งเนี่ย วิ่งละ
ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ครับเนี่ย
เฮ้ยมี flare ด้วย
ทำไมตามแต่กลัวเนี่ย
พอดีมึงอยู่ใกล้อ่ะ
เราก็ไม่ได้รู้จักมักจีอะไรกันมากครับคุณแมงมุม ดังนั้นไปตามเพื่อนผมดีกว่า ตาม palmterry ไปเลย บ๊ายบายไปก่อนแหละ
มันให้บรรยากาศเหมือน Lost Planet เลย
ผมไม่เคยเล่น Lost Planet อะครับ
เกมของประเทศ ตายแล้วก็ยัง
แต่รู้สึกว่าเขาจะบอกว่า Lost Planet จะทำเป็นแบบ
ซิงเกิล
ที่แคบลงส่วน Dead Space จะทำที่กว้างขึ้น
เออไม่ชอบตรงเนี้ย เมื่อไหร่คุณจะตายครับเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับ
ผมอยากอ่านหนังสือสอบต่อครับ
เดี๋ยวผมก็จะไปอ่านแล้วครับเดี๋ยวโดนแม่ด่า
เมื่อกี้โดนพี่ด่าแล้วครับ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หาเรื่องใครไม่หาเรื่องหาเรื่องไอสีฟ้า
ใจเย็น โอเคตัดหนวดเมื่อไหร่มึงจะตายวะครับ กูเห็นมึงงอกหนวดมาหลายหนวดแล้วนะ
โอ้ เมื่อไหร่คุณจะตายครับเลือดผมทำไอ้กล่องเลือดผมทำหมดแล้วนะครับ เหลือ4 อัน
มันตามกูอยู่เนี่ยครับ ถ้าเป็นดันเต้นะครับป่านนี้เขาฆ่าตายไปแล้วครับ
กดคอมโบรัวใช่ไหม
ครับ เอ้าตามกูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เหลืออีกอันเดียว หรือเปล่าตัดแล้วตัดแล้วก็ฉีก ระวังครับคุณ
เนี่ย
palmterry
ตายแล้วตายแล้วตายเนี่ยไม่ตาย
มึงจะ คือคราวนี้มึง เอ้า หนีอีกแล้ว
Guys, that beast thing keeps running away before I can kill it.
Oh, God, we can't seem to catch a break. Well, if the sensor works, we will have the machine's location.
อือหือ
If this planet doesn't kill us.
ยาเหลือ 2 ขวด
Find it.
ยาหรือ แต่แพ็คใหญ่อะ
I'll be back some. Hey, anyone been out to check the armory?
No. Why?
chapter นี้มันนานจังเลย
That's what I thought. Someone left a trail of flares and they're still burning.
ไปไหม
Oh, God.
ไปไหน
You don't think Danik and his men are...
I'm gonna find out.
ไปไหน
ไป option map ไหม
แล้วแต่
ไป
มันก็จะทำให้มันนานมากกว่าเดิมนะครับเนี่ย
แต่มาเถอะอันนี้มันไปได้นะเว้ย armory ไปเลยนะเว้ย
คืออะไรวะ
ที่เก็บลูกกระสุนที่เก็บปืนนะ